สบายดีสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดียามยามแรงพี่น้องมาเข้าโรงเฮียนพี่น้องเอ้ยเข้าโรงเฮียนตอนแรงพี่น้องกิจกรรมกิจกรรมเอ่อพื่ กีฬาพี่น้องครู่นกระจีแอบให้นักเรียนฮัดกายบริหารเอาคะแนนในวิชากีฬาพี่น้องผมมียังไงหรออันนี้เป็นกิจกรรมนักเรียน อยู่โรงเรียน,นโซนตบพี่เนอะนี่ก็เป็นโรงเรียนของเขาตอนแรกเราจะมีวิชากีฬานี่แหละพี่เนอะแอบฮัดกายบริหารเอาคะแนนประจำเดือนอันนี้เป็นนักเรียนของภาษาอังกฤษเนะ โรงเรียนปฐมดงทางน้องเขตทางเลึกซิฟเขตดงทาไปถนนเลึกที่ซิฟเมืองอุทุมพรพี่น้องสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งสวนครัวของโรงเรียนนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นสวนครัวของโรงเรียนปฐมพี่น้องปลูกพักเขาเ่าคนครัวเพราะว่เข้าทางโครงการผลมาให้ะไฮคนให้ปลูกพัก ใ,ใส่เข่าอะไรพี่้องกําลังออกในน้ำพาเด็กน้อยเห็ดทั่วแล้วแล้วกำลังลงมือปลูกน่อยซื้อแนวพักมาเมื่อวานเมื่อเช้านี้มาเจ้าปลูกขจ้ากับคุดแล้วก็ <c oughs> จูดข้ังแน่กเมื่อวาน ของใหญ่เพิ่งฮัดกายบริหารใช่น่ะยังเพิ่งมาปลูก เห็ดนได้อันนั้นนะคือบอใส่อ่างข้างในมันอ่างมื่อไหรทีนี่นะเห็ดดีๆได้ได้เพ่ได้เห็ดนี่ยมันคืออ่างหมันโมเมนต์อ่างมันหัวบแบบ น่าม้ามได้เขาได้มากได้ทางโครงการของเฮียนผ่นของเฮียนอนุบาลเลพัน,าานสางให้เออก็มาปลูกพักไปเนาะพุวกอ้าื่อผ่ากันแสงมาออมครักเน่ เปิดเปิดใส่อ่างจบดีแล้วก็ตักเอาในอ่างฮันมัน่นมันพับนลฮะทอทอมันพับฮะน,นะเท่าแหละตักเอาในอ่างมันจังบาอ่างนี่เห็นบ่มมันอ่างมั้ยนะ เด็ดดีๆแล้วปวดหลายยันใดมันตายนะพระเจ้าลงมือปลูกแล้วนะในทักปลูกแล้วแต่ว่ามันยังทะนิ่งออกคือว่มัน ออกมาค่ะิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะอ,อันนี้มันสวนครัวของงเฮียนแล้วพี่น้องสวนครัวของงเฮียนะสมดงคาสิเห็ดเห็ดแล้วกับปลูกพักแล้วกับพักไงแล้วก็เอาเข่าเพื่อนครัวแหลยให้ข้าเจ้านี่ลเกินชินมีแม่ครัวมาแต่งอยูครัวกินพี่น้องเก็บให้แม่ครัวเห็ดใส่เขา่าเห็ดเข่าพัดเข่าต้ม เขาหูาก,ใหก,ก็ให้ข้าเจ้าเนี่ยเรากินให้เล็กน้อยลรากินเถอะทำไ <c oughs> มันปอหา้าทัดกายเนี่ยสมองกีนลปะปอสี่กับปอห้าตอนนี้ กับครูอาจารย์เนาะนี่ก็ห้องป .1 อ้อมืดอ่ะตัวนี้มันป .1 ฮอดป .3 เี่นเนาะป .1 ฮอดป .3 แล้วก็อีก หลังนั่นแมนแมนป4กับป5ก็ที่เฮาเคยถ่ายว่ามีนักเรียนเต้นครับเป็นอนุบาล2กับอนุบาล3ไปเลยในกันแมนห้องเรียนประถมที่เฮาประจำการอยู่อะไรไปเนาอยู่ในหอพักน้ำกันก็นแมนเพิ่อยู่มพท่นยนงเย ดินนี่ก็เข้าก็ซิมปัถมมาเนี่ยเท่งแต่ว่านักเรียนเป็นยังผมมีเวลาว่างเวลนอ่อบทมพาน,นักเรียนขนเขา่าขนที่ดินนี่เข่าไปในวันกันกันเปื่อนเนี่ยนละมันลุบลงนะโอเคคืนไหม จุ่มนี่อยู่นี่นี่เลยแม่ข้าเจ้าปั้นดินพี่เนาะปั้นดินจุกดินดางมันกำลังปั้นปั้นพี่จ๋าปั้นพี่จ๋าทั้งอันหืม มาข้างคอือบอกไม่ฉากเอาอปั้นเนามีเขาเดินน้อสาวแตยเขาหล่อจป้าตะพักกอลเลยเข่ามันชอบติดมือไปทอบอะเือกลางนี้ต,นติดก,ก้าอือติดคือก้าเอากะไซนั่นดิน้ำมันเนอือส่น้ำมัน ท้าอํำปั้นเพียงนะอําปลาปสลาับปลาปสลับมีชาวบ้นานเขาเห็นตอนนี้ทศทัดปะอ,อันนี้กกเป็นผูกปัน้นเพื่อนกิจกรมมรมในโรงเรียนเฮายามแรงนักเร,ร,ร,รียนกระลายอยู่ไหตอนเช้าเลยขาเจ้ากลับมา ตอนแรกนําผู้ขาดผู้มาพ้อจํานวนนักเรียนเฮาก็ประมาณ200ป้ายดูล่ะนับแต่นอนุบาลเฮาชั้นป .5 ประมาณ200กว่าตะแ,แลลผู้น้อยเขาเจ้า,จาก,ก็นอนพี่น้องผู้ใหญ่นี่ก็มาป .4 ป .5 สิป .3 ป .4 ป .5 เต็มอยู่แต่ว่าอนุบาลน,นั้นส่วนหลายนก็นอนเฮาบ่แม่นโรงเรียนกินนอนเด้อพี่น้อง อาไปวาเจคลิปไว้พียงสำนีได้พี่นองขอบคุณขอบคุณหลายที่ข้มาบงมาชมจะลืมกดติตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำังใจให้คอมเมนตใตคิปได้ด้วยพี่นองสุขสบายดีลาไปก่อนบ๊ายบาย